โอ้พัดเพ็รสีมือสีมือคุณลูกสายกินหมอ,หอนเด้อทุกคนหมอ,หอนหมอ,หอนพักกินพักยยมได้งรวมได้ไงมันมีป่านะเขาลงก,กระดาลูกศิษย์เจวก็จะเสี่ยเจวคนคนมกคักเสมกีตเติมเซมกตเบมบังเซมกีตกับบทตม ต้นีเจียวตกเกา่เกววากเจีวหนเขาเตียมใส่มีนมมังน,า,นาว่าี่กิบขาวาตัน้เาจะเสมบ่อมาเริ่มมาเรือทุกคนมาเร่มาเรือยปาตืวอ่มอาป,ปนิดห<ม>่อหอนรวม

ไม่พัดเผ็ดนะพัดเผ็ดหมูสมกเสร็มกัเกลือแต่ก็หมอห่อนหมอห่อนลวกมมีหมูมีผูอัดไม่ลุกเสี่ยงพัด,ดอกนาะคือสุดหนึ่งสุดหนึ่งเก่าสิบปัน ชุดหนึ่งเก้าสิบพันเด็กซุกได้อะนะเส้นไม่คิดว่าไม่รู้อันนี้ปลาหมึกก่อนเออปลาหมึกหมึกเอ็นมันอ๋อโย่พ่นยอดสวยแม่มาในพ่นยอดสวยแม่เป็ดไก่เลยนับไก่ไก่มอเลยไก่มอเลยกินเส้นกินเส้นเล็กเส้น ถาเสียนมันกินเสียนพ่อเป็นตะแซสบบอทุกคนมาเด้อมาเด้อจชเจียวก่พี่ด้นหนัปลาเปิดเห็นังปลาหน้าเจียนปลาก็มีนะเป็นตะแซ่บบอเป็นตะแซ่บบอโอ้ขี้บ่ได

อืม่ผ okay. oh, like ักบงผักกาดจระดเมค่ะ hmm. ัฒน่รโอบงไม่ผักกาดไม่ใช่ผักกะลัมผักกะลัมปีหรือผักสูตะมือต่อหดตอนฮอมใส่เจีย๊ยมป่ะ Qua lời ừ. ừ. <laughs> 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 <khá> ừ. <laughs> của tôi mời chịu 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 ปูเน้งร้ายสินหล่อนอสีม,มูผีพัดเพชรมีไข่ครับกนะ็ตัวกินก่อนเ้อ